ศาสตราจารย์ดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมพร้อมคณะ ลงพื้นที่องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวช โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรวินทร์ รวิวงศ์ผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ดรกนิกาเฉิน รองผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติพร้อมคณะให้การต้อนรับโดยศาสตราจารย์ดรอเนกได้มอบหมายนโยบายในเรื่องของการดำเนินงานให้กับผู้บริหารอพวช โดยเฉพาะในเรื่องของการค้นคว้าและรวบรวมข้อมูลเพื่อจัดทำประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ของประเทศไทยและจัดทำกิจกรรมการเรียนรู้ให้เยาวชนซึ่งจะเป็นการนำนิสิตนักศึกษามาเรียนรู้และร่วมกิจกรรมที่อพวช เพื่อให้เยาวชนได้ทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ซึ่งอวจะจัดสรรงบประมาณสนับสนุนรวมถึงจัดทำหลักสูตรอบรมที่จะสามารถทำให้คนมีความรอบรู้เชิงวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะผู้บริหารของหน่วยงานต่างๆและการส่งเสริมให้ชุมชนและประชาชนมีส่วนร่วมในการศึกษาข้อมูลความหลากหลายทางชีวภาพในท้องถิ่นหรือที่เรียกว่าวิทยาศาสตร์พลเมืองพร้อมกันนี้ศาสตราจารย์ดรอเนกยังได้เข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์พระรามเก้าในโซนต่างๆรวมทั้งได้เข้าเยี่ยมชมนิทรรศการชั่วคราวสายน้ำและชีวิตมหานทีและวิถีชนแห่งเอเชียแปซิฟิกซึ่งเป็นนิทรรศการที่ถ่ายทอดเรื่องราวความหลากหลายทางธรรมชาติและความสัมพันธ์ของมนุษย์กับแม่น้ำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกโดยเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวผ่านภาพถ่ายและตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตวัตถุวัฒนธรรมและสิ่งจำลองที่เกี่ยวข้อง